หากท่านใดที่มองหากลุ่มที่พูดคุยเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับหรือว่าเกมอะไรก็ได้ กลุ่มนี้จะเป็นเกมพูดคุยเกี่ยวกับ เออเป็นกลุ่มที่พูดคุยเกี่ยวกับเกมนะฮะ ก็เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเกมอะไรก็ได้นะเข้ามาดู นะครับเดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใต้ description นี้นะครับทุกคลิปเลยต่อจากนี้ผมจะทิ้ง ลิงก์กลุ่มนี้ไว้ให้นะครับเป็นกลุ่มของผมนะครับ เออจะโพสอะไรก็โพสนะครับแต่ก็มาอ่านกลุ่มกันด้วยนะนี่เห็นไหม โอเคไปละ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฝากกดติดตามช่องน้องคนนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับ Free Fire นะฮะเดี๋ยวทิ้ง ลิงก์ ช่องนี้ไว้ใต้ล่างนะฮะหรือว่าตรงคอมเมนต์นั่นแหละนะครับเกี่ยวกับ Free Fire เป็นไฮไลท์ไปเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวเราดู เนี่ย เป้งเนี่ยประมาณนี้นะ เออ เดี๋ยวขยันโอเคไปชมคลิปกันต่อเลย สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ WarZ อีกเช่นเคย นะเฮ้ย เซิร์ฟเวอร์พันพันแซดนะฮะเคยมาทำรอบนึงละ ตอนนี้ของตามกดรับปุ๊บ ก็เลยเซตหาเหี่ยวเนี่ยโคตรเยอะเลย นะครับผมขอทิ้งแล้วกัน ไปเยอะไปไหนวะเขาใจเยอะนะ ของตาม God อะนะครับของตาม the got สงสัยคนเนี้ยมันติดตามผมนานละ ดูดิ the got th ผมเปลี่ยนช่องเป็น the got เฉยๆละ เปลี่ยนตั้งนานแล้วด้วยสงสัยเขาติดตามมานาน เนี่ย อึ๊บ เขาอัปเดตใหม่หรือเปล่าไม่รู้ว่ะน่าจะเหมือนเดิมปะเซตอะ แต่รอบนี้ผมเล่นเซตนี้นะ เมื่อรอบที่แล้วเล่นเซตตะตาม นี่ก็มี map มาเพิ่มปะ แล้วก็มี map เชดนะครับ นี่อันนี้ก็เซตต่างๆแล้วก็โปรโมชั่นน่าจะมาใหม่ ตามนี้แหละ ก็สิวอ นะคือเซตอันเนี้ยคือโหดสุดใช่ป่ะ ไม่รู้อะไปมายิงกัน ผมไม่เอากูใหญ่เลย มาดิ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 กูสู้นะกูสู้นะ กูบอกแล้วกูสู้ ว้าว เอ็น เอ็ม อุ้ย กูวางยาไม่ติด โอ้ยเอ้ย โอ้ยเอ้ย กดปั๊มยาตั้งหลายรอบแม่งไม่ติด อะไรวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ แบบแม่งก็บั๊กดีจังเลยดูดิ เดี๋ยวรอบนี้แหละกูจะมาทวงบัลลังก์ รอบที่แล้วกูอ่อนให้ไม่จะโม้ เฮ้ยใจเย็นดิมึงอะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ ปืนกูหาย อืมมึงมานี่ดิมึงยิงอะไรกูนักหนาวะ นี่ไง เอาดิเอาดิกูตั้งสติแล้ว แตกไปดิ กระจอก ตามนี้แหละกูบอกแล้วกูจริง แต่ก็มาจริงไม่ได้โม้ แต่ไอเซตตามแม่งก็ยิงกูตายได้เหมือนกันนะ อืมตายไปดิ ตอนแรกยิงไม่คิดชีวิตกูไงกูกำลังกินยาเลย ไม่เอากูเลยอะ ไอเนี่ยมาดิ มาดิกูเปิดเลยกูเปิดเลยไม่ไม่รอไม่รอลา ไม่รีรออะไรทั้งสิ้นอะเปิดอะ อืมตายไปดิ เดี๋ยวก็ไม่รอ ยิงอย่างเดียว เดี๋ยวก็ของขึ้น อยู่ไหนสลัดผักมันนี่มึงอะ นี่ไง แตกไปดิโฟลอยู่แล้วล่ะโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายกูได้ยินมาแล้ว จากกูดีนักโดนไปดิ ไปละ